มาแล้ว นู่น มาแล้วครับ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ สายสวยไหม
โอ้ผมไม่ได้นอนเป็นจังซี่เนาะ
ครับ มาแล้ว น้ำมาแล้วขึ้นน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว นะครับนี่ เต็มปากครับ นี่ครับ เห็นบ่นอ เต็มปากเลย สวย นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่บนแพนะครับ นี่แอดตีนะครับนั่งปั้นเหยื่ออยู่ ปั้นแทบไม่ทันนะครับแอดหน่องครับ
เรียบร้อยครับ
แอดหน่องเรียบร้อยแล้วครับถวายแหวนแล้วครับ
หมดแรงครับ
<laughs> เนี่ยนะครับ
ไม่ไหวครับ
แพนี้นะครับ แพเพ่หนวดนะครับ เพ่หนวด ยังไม่ได้ปั้นนะ ชมมุม360เลยครับ กดแล้วกดแล้วกดแล้วเอามาพอดีครับมาพอดีครับโอ้โหอยู่ไหม ทันไหมครับ โอ้โหต้องทันอยู่แล้วครับ โอ้โหขาไหลนะครับโอ้ย เอาครับเอา นินหรือสายขาวครับต้องนินอยู่แล้วครับเวลานี้ครับ นินมาแล้ว นินไซแว้นนะครับ เด็กแว้นครับเด็กแว้นมาแล้ว โว้มาแล้วครับมาแล้วขึ้นมาแล้ว ดำเลยดำดำ โอ้โห โดนน็อกอีกหนึ่งทีครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ ว้า ธรรมดาครับ แสดงว่าในนี้ต้องมีของดีแน่เลย ครับ คอยดูตอนใกล้จะลงแพนะครับเดี๋ยวตอนปิดทริปไป เอาให้ดูนะครับ ไหน อุ้ยอุ้ยมาแล้ว นี่ มันจะตั้งกล้องอยู่ ไม่สู้เท่าไหร่ไม่สู้เท่าไหร่ ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ว้าว นี่เลยไซส์นี้ครับ
ขึ้นมาห้าคนได้ปะ
เราได้เล่งเหรอ เรามีคนกันต่อ
แม่นเอาอีกแล้วบอสนี่คันนี้ เดี๋ยวตีไว้ก่อน
โอ้ครับภูเขาไปเลยมั้ง
มันจะเอาอีกว่าหย่อนละ หย่อนละ วัดช่างกัน วัดสับไปเลย สับสองทีไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว
โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับแอดหลีครับโอ้
เอ้าไม่อยู่
อะไรบินหนี มาแล้วโอ้ยแหวนจริงๆครับ โอ้โหใส่แหวนจริงๆครับผม
ปลาเข็ม
อันนี้ อะไรว่าไม่ใช่ใช่ครับ แล้วมาแล้วลอยมา ถ่ายไม่ทันเลยครับถ่ายแทบไม่ทันเลย โหแอดตีเอาอีกแล้วโอ้ยไซส์สวยครับ นี่เลย
สี่ตัวรู้
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับคันนี้นะครับคันนี้ ปลายนะเห็นไหม หย่อนหย่อนนะมันกินไม่แรงนะครับ สับเลยสับอยู่ครับ อยู่นะครับ อยู่ ยังอยู่ไหมอยู่ เหมือนมีน้ำหนักนิดนึง อยู่ไหม ว้า อยู่แล้วตะเพียนครับสายขาวครับโอ้ย
เฮ้ย
มายังไง สายขาวก็เก็บก่อนครับโอ้ย
เอาไหมครับเอาไหมครับเอาไหมครับ
ร่วงด้วย เอาแล้วครับ
โอ้ยืน
แอดนอง
หันหลังเหมือนกัน
เอาแล้ว มาแล้วครับ นี่ ดูครับ น้องแอดน้อง ปลาเข้าตอนเย็นนะครับ เข้าตอนเย็น เช้านี้ก็เหงาอยู่ฮะแต่วันนี้ทำเข้าตอนเย็นเนาะ
ลอยมาแล้วครับ
ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ดำเลยครับไซส์นี้ โอ้ยมานี่เลยครับ โชว์หน่อยครับโอ้โหไซส์สวยๆเลยครับ นี่ ครับ ไปแล้วโอ้ย
ไม่ทัน
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับนี่มาชมคันนี้ต่อครับคันนี้ต่อปันเหยื่อไม่ทันครับ สับโอ้อยู่ครับโอ้โหนี่ เดี๋ยวเบรกหน่อยนี่ ตักแน่ครับ โอ้ขึ้นน้ำไกลเลยอ่ะ มันใช่บนเนี่ย
ไหน
ขึ้นน้ำบนนู่นน่ะ นู่นน่ะกลางน้ำบนน่ะ
ไหน
นู่นไง ติดเบรกเลยเนี่ย หมุนมาแม่นบ่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว หมุนมาโอ้มันพันคันนี้ ได้พัน ดูครับขึ้นมาแล้ว โอ้ติดเอือบ
ไม่อยู่อีกโอ้โห
โอ้โหดูสิ มันล็อกไว้เลยครับล็อกไว้เลยสอง ตาเลย
แกรักษาความสะอาดแพแกดีดีๆเนาะ
ร้อย เอาแล้วเอาแล้วคันแรกคันแรกมาแล้ว ซับเอ้ยอยู่ โอ้โห อยู่ มันจะไปคล่อมสาย กดลงหน่อยนึงครับ มันจะพาสายเส้นนั้นมา อยู่แล้ว เห็นไหม หายยังโผล่ยัง โผล่แล้วโผล่แล้วมาแล้ว นี่ครับ ดูไซส์ดูไซส์ครับมาลุ้นครับ สวยไหมโอ้โหมาแล้วไซส์แวนอีกแล้วครับแวนอีกแล้ว ขึ้นมาเลยว้าบนี่
แม่งถ้ากินวันนี้ทั้งวันแบบนี้นะ
สวยครับ แวน
เหยื่อ5 โลไม่พอหรอกเนี่ย
แวนสวยๆ
เดี๋ยวกูดูดยาแป๊บนึง ดูดยานะ ของ
โดนแล้วเหรอ
เอ้ยปลาอะไรกินไม่อยู่3 ทีแล้วนะ
เอาแล้ววะปั๊บ อยู่ไหม
อันนี้อยู่
ล็อกล้านคันโกง
เมื่อกี้ไม่อยู่
อยู่ไหม ไม่อยู่
อันนี้อยู่
อยู่
อยู่แบบหอบ
เร็วเร็วเร็วครับ ไหนไหนไหนโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย เอา มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยพันสามพันนะโอ้ตาย้แล้
ไซไหนไซไหน โอ ยเรียบร้อยครับ
วเรียบร
เรียบร้อย้
อย
3 คัน ครับมาชมผลงานกันของวันนี้กันนะครับ ครับ กับทีมงาน เมียสั่งลุยนะครับนี่ โหแอดหน่องยกขึ้นมาแล้วครับ
โอ้กลขาดซะเนาะกลขาดซะเนาะ เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน จมก่อนนะ ยันก้นขาด คนกระช่าง
เอาเดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนครับ มามุดมา โอ้ยนี่ครับนี่ครับผลงานวันนี้ เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ นี่แบบ ชั่วโมงเร่งด่วนกันประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับนี่ ไซส์ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวถ่ายลงกลุ่มกัน
ฮะไซส์ทอดไซส์ทอด
เอาไปถ่ายลงกลุ่ม
สวยงามครับ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยอยู่ไหม
อยู่
อยู่ด้วยอยู่ด้วยเอา มาลุ้นกันครับมาลุ้นครับ ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว คงแล้วคงแล้วคันนั้นก็ใช่เหรอโอ้ยเกือบไปครับ
เกือบโดนหน้าแล้ว
แอดนองเกือบน็อก เกือบน็อกครับ เบิ้ลสองครับเบิ้ลสอง มาแล้วมาแล้วเอา มาแล้วมาแล้ว
มันสู้ไว้สู้ตอนท้ายวะ
สู้ด้วย โอ้โหแอดหลีขึ้นก่อนแล้ว
พี่น้องเอาบ้างพี่
นี่ ไซส์นี้ไซส์นี้
อยู่ว่าอร่อยข้าง
อยู่
เอ้ย
นี่สวยครับแอดนองก็มาแล้วครับโอ้โหดูโอ้โหหลุด เรียบร้อย หลุดไปแล้วครับ
หลุดไปแล้วจ้า
โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนี่ครับนี่ งานบ้านฉาย
พันสองครับ
กับแพ
พันสอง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 เออได้แน่แน่
พี่หนวดครับ ฮะ เอา
บ่แม่นี่คะแนน
เนี่ย
ขนาดเอาเลยเอาเลย โอ้โหจะปิดกล้องแล้วครับอันนี้นะ ส่งท้ายส่งท้ายครับจะปิดแล้ว มาดูหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อย
ไม่มีน้ำหนัก
ไม่มีน้ำหนักโอ้โห เป็นไรครับไม่เป็นไร
น่าจะตะที่เรียน
โอเค
เอาเวลาครับ
โอ้โอ้มีมาแล้วครับ มีมาอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับ
โอ
นี่ครับ
้
โอ้โห
เอานินครับนินล้วนๆครับ
นินครับ
แวนครับแวน
ไทแวนเลยครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ